เวลานี้มีคนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ เรามาดูพลังงานไพ่เขาคนนั้นเป็นใครทำไมถึงอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เวลานี้มีคนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาคนนั้นเป็นใคร ทำไมเขาถึงต้องอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ 5 ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เวลานี้มีคนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ คนนี้คนเก่าๆคุณ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน คนนี้เป็นคนค่อนข้างมีโก้สูงมาก คนคนนี้เป็นคนที่ เคยมีอดีต เคยมี ประเด็นต่อกันกับคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับ เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ คนที่ มีประเด็นต่อกัน เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทูออฟวัน เขาคิดถึงอดีตที่ผ่านมากับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ เขาอยากกลับมานะ เขาอยากกลับมาดูแลคุณ เขาอยากกลับมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้จากการที่เคยทำไม่ดีกับคุณที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาอยากกลับมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจะมีความจริงจังกับคุณมากขึ้นนะ คนคนนี้ เขาจะจริงจังจริงใจมากกว่าเดิม คนคนนี้ ชาวธาตุลม Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตา กองล้อวาสนาของคุณ จังไงก็ต้องได้วนกลับมา เจอกัน ต้องวนกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตา กองล้อวาสนา The Fool คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สบายๆ The Fool นี่คือตัวตนของเขา คนคนนี้ The Fool เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณที่เคยมีประเด็นต่อกัน คนเก่าๆคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะ คนคนนี้ ถึงแม้เขาจะเป็นคนมีโก้สูงมาก คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ที่ผ่านมาเขาไม่ซื่อตรงคุณ ไม่ซื่อสัตย์คุณ เป็นคนที่มีความลับลมคมในคนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่ผ่านมาเขาไม่โอเคกับคุณ คนคนนี้ เวลานี้ก็ส่องคุณนะ ก็ส่องคุณมากๆ ก็ส่องคุณทางโซเชียล เขาคิดถึงคุณ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบ กันมังกร The Star ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปเขาจะมาเติมเต็มให้คุณนะ คนคนนี้ เขาอยากกลับเข้ามาคุณ อยากกลับเข้ามาดูแลคุณ คนคนนี้ เขาจะมาเติมเต็มให้คุณ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขายังคิดถึงคุณ เขายังรักคุณ เขาจะเดินทางมาคุณนะ คนคนนี้เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คนเก่าๆของคุณนั่นเอง